หลังจากที่พระโคเสี่ยงทายเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มต้นฤดูการทำนาของเราดีกว่าค่ะ รอบนี้จะมาอธิบายนาดำกับนาหว่านค่ะ มันมีข้อแตกต่างกันอย่างไร เริ่มจากนาดำก่อนนะคะ นาดำเนี่ยเราต้องเพาะกล้า ใช้รถค่ะ แล้วก็เขาเรียกว่ามันจะเป็นแถวเป็นแนวดีค่ะ ข้าวก็จะขยายได้ดี ไม่แย่งกันกินปุ๋ยอาหาร ส่วนนาหว่านเนี่ยก็เป็นฝันใจของวัยรุ่นค่ะ วัยรุ่นเอ่อพ่อฉันนะคะ หกสิบเจ็ดสิบเนาะ แม่ก็จะกำกับค่ะว่าหว่านไปเถอะ หว่านให้มันหนาๆ แล้วมันก็ไปแย่งกันเอง เออ แต่มันก็มีการซ่อมแซมนะ สุดท้ายแล้วเนี่ยตอนที่เขาเรียกว่าผลผลิตมันออกมาเนี่ยค่ะ เราก็ผลผลิตเท่ากัน อยากให้มันได้เท่ากันละค่ะ คือผลผลิตชั้นเลิศค่ะ ชนะเลิศค่ะ ขอให้ได้ผลผลิตดีๆนะคะ ปีนี้ ถูกต้องตรงตามที่พระโคเสี่ยงทายเลยค่ะ